ดูหน้าตามันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือนกอะไร ทุกคนครับวันนี้มาดูนะครับ นกติดนกติดอวนนะครับ มันจะมากิน ลูกปลาดุกของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ไม่รู้นกอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ตาเหลืองๆนะครับ นกไรวะ ไม่ใช่นกเจ้าวันที่วะ
กินได้นะ
เออแต่ว่ากินได้นะ
ก็กินอยู่
โหติดติดแน่นมากนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าตามันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือนกอะไร เนี่ยครับมันจะมากินลูกปลาเราบ่อนี้ครับบ่อนี้เป็นลูกปลาเพิ่งลงใหม่นะครับ ได้ประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ ร้ายนะครับ คนที่เลี้ยงปลาดุกก็ต้อง ต้องดักอวนดักอะไรไว้ด้วยนะครับป้องกัน ป้องกันนกนะครับ ไอตัวนี้ผมไม่เคยเจอนะครับนกอะไร ส่วนมากจะเจอแต่นกยางกับนกกาน้ำ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ รู้กินได้ไหมครับ หรือว่าจะเป็นนก สงวนนกคุ้มครองอะไรก็จะได้เอาไปปล่อย ถ้ากินได้ก็ลงหม้อแล้วครับ วันนี้ ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ได้รักตีผัดเผ็ดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ร้ายนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ